สําหรับต่อไปนี้ข้บมรดาท่านทั้งหลายโปรดตั้งใจรับฟังอนุสติสิบประการแต่สําหรับวันนี้เป็นอนุสติที่เก้าที่เรียกนันว่าอุปสมานุสติกรมฐาน <c oughs> อุปสมานุสติกรมฐานนี่แปลว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เน้นไากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงเราศึกษากันมาในด้านมหาสติปัฏฐานสูตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนว่ทุกตอนหลังจากการพิจารณาอย่างอื่นแล้วองค์สมเด็จพระประทีพแก้ว ก็ทรงแนะนำว่าท่านหลายเมื่อเห็นกายหรือเวทนาจิตตาหรือธรรมก็เป็นได้เพียงแต่สักตาไ่เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกายเมื่อเห็นแล้วก็เป็นตาสักตา่วเห็นก็คิดว่าเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้นมันเป็นที่อาศัยชั่วคราว แล้วก็ทุกคนจงอย่าสนใจกับร่างกายในกายคือกายของตัวเองอย่าร่างยาสนใจกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่นแล้วก็จ่ายอย่ายงย่าสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่คำสั่งสานพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตในมหาสติปัฏฐานสูตร ย่อมมุ่งให้บรรดาท่านพุทธบริษัทละขันห้าว่าถ้าละขันห้าเส้นได้แล้วเราก็ไปนิพพานตัวอย่างในบุคคลตัวอย่างมีมามากหลายท่านเลยกันบรรดาท่านพุทธบริษัทก็รับฟังไปแล้วหากว่าท่านนั้นหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระ,ระบัณฑิตแก้ว แล้วก็ใครครวรโดยตามนั้นพยายามตัดเห็นว่าร่างกายเป็นของไม่ดีประกอบไปได้วยโทษร่างกายของเราก็เป็นโทษร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นโทษของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ได้เป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้เป็นสมบัติของเราจริงหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคิดว่วอย่างนี้ตลอดเวลา ท่านนั่นหลายก็สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานได้โดยไม่ยากนี่สำหรับเมื่อมาถึงอนุสตินี้องค์สมเด็จพระจินศรีทรงแนะนำว่าท่านนั่นหลายจงนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ตอนนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าใจของเราจับอยู่ในพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่บางท่านอาจจะสงสัย ว่าแต่าหากว่านึกถึงมริพภานเป็นอารมณ์แล้วบทภาวนาบทอื่นกรรมฐานบทอื่นจะใช้ได้หรือไม่หรือว่าจะมานั่งนึกถึงมิพพานอย่างเดียวเป็นอารมณ์เรื่องการทำจิตให้เข้าถึงมณิพานบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องประกอบพระองค์ดังสามประการครบถ้วนนั่นคือทอี่ศีลสิกขา ทั้งท่านต้องใคร่ครวญพิจารณาสิ่งของท่านเป็นปกติไม่ใช่นั่งนะึกถึงปนิพพาน์เป็นอารมณ์อย่างเดียวต้องคิดว่าคนเราถ้าไปจะ,จะปนิพนานจะปณิพาน์ได้เราจะไปแบบไหนกันบ้างอยู่ๆเราจะเดินปนิพาน์อย่างเดียวจะไปได้ไหมก็ต้องตอบว่าไปไม่ได้สมมติว่าเราจะไปจากที่นี่ไปสู่ที่อื่น ถ้าเราไม่มีสเสบียงอาหารไม่มีข้าพานะไม่มียานพาณนะที่จะไปเราจะไปได้ไหมเราจะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของเราไปถ้าร่างกายต้องการอาหารขาดอาหารมันก็ไปไม่ได้เมื่อมีอาหารสมบูรณ์แล้วถ้าว่าเราไม่มีค่าพานะเราก็ไปไม่ได้ ถ้าว่าเรามีค่าภานะแล้วเราไม่มีภาณนะเราก็ไปไม่ได้ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดบรรดาท่านพุทธมริรัต์หลายต้องการจะไปพระนิพพานคือใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์มีจิตมุ่งมั่นเฉพาะพระนิพพานโดยเฉพาะไม่มีความประสงค์ไปจุดอื่น เราก็มานึกถึงว่าขพเจ้าขอไปนิพพานขพเจ้าตั้งใจมริคพันธ์นขบเจ้าอยากจะไปนิพพานหรือขพเจ้าต้องการพนิพพานโดยเฉพาะถ้านึกอย่างนี้เฉยๆมันก็จะก,กลายเป็นนึกแบบนกแก้วนกขุนทองไปเป็นอันว่าเหมือนกับเราอยากจะจากบ้านนี้ไปอยู่บ้านโน้น เราก็นั่งบนว่าเราอยากจะไปบันโนเราจะไปบันโนเราตั้งใจจะไปบันโนเราพร้อมที่จะไปบ้านโนเราก็ไปไม่ได้ก้อนี้มีประมาชั้นใดท่านที่ปรารบรญญพพานเป็นอารมณ์ก็เหมือนกันการปรารบรุนิพานเป็นอารมณ์ในเบื้องแรกก็บรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามนึกถึงศีลเป็นพื้นฐานก่อนว่าที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสนดาทรงแนะนำจุดใหญ่นั่นก็คือศีลเป็นการปูภาคพื้นตัดปัญจเวนทั้งห้ารายการเรียกว่าตัดอมบายภูมิเพราะว่าถ้าเรามีศีลบริสุทธิ เราก็ไม่ไปอบายภูมิคือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตแม่สุรกายเป็นสตริฉันถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีมีสติปัญญามีความสามารถมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็พร้อมมูลบริบูรณ์ประทรัพย์สิงขรานปราศจากความโรคภัยไข้เจ็บปราศจากพยันตรายต่างๆที่จะเข้ามาเบียดเบียน จาคนเป็นคนมีวาจาดีเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง <c oughs> แล้วก็จะมีสติสมชัญญาดีสมบูรณ์บริบูรณ์มีบุคคลใต้บังคับบัญชาก็อยู่ในอวา <c oughs> <c oughs> นในอันดับแรกที่องค์สมเด็จพระบรมรูกกันหนากล่าวว่าคนที่ต้องการไปพระนิพพานต้องทำแบบนี้ก่อน อันดับแรกใคร่ครวญศีลที่เรียกว่าศีรานุสติกรรมฐาน <c oughs> จัดว่าศีนเป็นกำลังสำคัญที่จะทำให้เราเข้าถึง,นงพนิพพานเป็นอันดับต้นอันดับที่สองรองลงมาถอยหลังมาสนิทองค์สมเด็จพระทศพลแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทรารบเรื่องทานเป็นสำคัญในการสงเคราะห์ซึ่งนแลรกัน ทานนี้จัดว่าเป็นสมเบียงสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่จะเข้าสู่พน,นิพพานยานั้นจึงคือควรเจริญจาคานุสติกรรมฐานด้วยการเจริญนี้ไม่จะนั่งนึกเฉยๆต้องปฏิบัติด้วยเห็นว่าทรัพย์สินคราญทั้งหมดที่ปรากฏว่มีอยู่นี้ไม่มีใครซึ่งเป็นเจ้าของสมบัติที่ปกครองอยู่เวลาจะตายจะนำไปได้ การให้ทานเป็นการสละกำลังใจที่เต็มปฏิมัจฉาริยะคือความนีถ้ามีกำลังใจดีก็หวนไปพิจารณาถึงจาคานุสติกรมฐานมาศึกษากันมาว่าอย่างไรบ้างจาคานุสติกรมฐานเป็นตัวสำคัญเป็นกรรมฐานใหญ่สามารถจะทำจิตใจของเราเข้าถึงนิพพานได้ มันเมื่อมีจาาแคระศีรานุสติกรรมฐานควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ไม่ดีแล้วองสมเด็จพระบพิตแก้วก็ให้รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิมีการทรงตัวเรื่องสมาธิที่มีความสำคัญถ้าจิตใจขอทงธรรดาท่านพุทธมรรสทรงมั่นอยู่ในสมาธิคือควบคุมกำลังจิต ไม่จิตติ้น,น้อมไปคิดในธรรมที่เป็นส่วนอกุศลตั้งกําลังจิตของตนไว้ในส่วนที่เป็นอกุศลฝ่ายเดียวที่เราเรียกกันว่าฌานกำลังฌานสมาบัติสามารถจะกำจัดกิเลสกิราคะหรือว่าโลภโทสะโมหะได้ในการข่มเข้าไว้ให้กิเลสเสียกําลัง ต่อจากนั้นปัญญาก็จะเกิดด้วยน่ายของสมาธิจะเห็นว่าขันห้าเป็นภัยใหญ่ชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์มองเห็นทุกข์ของความเกิดว่าที่เราเกิดมันนี่ก่อนจะเกิดมันก็ทุกข์เมื่อก่อนจะคลอดจากท้องแม่เต็มไปด้วยความทุกข์เมื่อขณะที่อยู่ในคันมารดาเราจะเห็นว่า พิจารณาเอานะไม่อยู่อาจจะจำไม่ได้เรามีที่อยู่แคบๆเกลือกลัวไปดได้น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองภายในโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเลือดเน้นเลือดนี่ที่เราสนใจว่าคนเลือดดีมีผิวงามแต่ถ้าว่าท่านทั้งหลาย <c oughs> แล้วถ้าเลือดมันหลั่งไหลมาจากร่างกายมาไรเราก็รังเกียจว่าเลือดสปกปรกเหม็นข่าวฉะนั้นตอนการที่อยู่ในคันมารดาที่เราจมอยู่ในกองเลือดมันจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ห้องแคบแคบ,แคบที่เราไม่สามารถจะขยับกายไหวต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในคันข้ามารดาถึงสิบเตือนมันสุขหรือมันทุกข์ <c oughs> จะเหยียดแขนเหยียดขาก็ไม่ได้เวลานี้เราเบสระเดินได้บริหารกายได้ทุกอย่างเรายังบ่นว่าร่างกายของเรามีทุกข์ราะเดี๋ยวก็ปวดโน่นปวดนี่มันไม่ดีตรงนั้นมันไม่ดีตรงนี้ปรเดี๋ยวก็หิวอย่างนั้นประเดี๋ยวก็ร้อนอย่างนี้เดี๋ยวก็หนาวอย่างโน้นเดี๋ยวก็กระทบกระทั่งอารมณ์ที่เป็นที่ไม่พอใจ เป็นอันว่าเราเห็นแล้วได้ยอย่างวันอยู่ในคันมารดาเป็นทุกข์เมื่อออกจากคันมารดาก็ทุกข์หนักร่างกายที่รับความอบอุ่นจากในคันมารดามันกระทบอากายเข้าความหนาวก็ทบความร้อนก็ทบแสบกายส่งเสียงร้องเจ้ามาดีไม่ดีหมอทำแย่ยบอกว่าเด็กคนนี้ร้องเสียงดังกำลังดีแต่ความจริงน่าแบกกายของความทุกข์ เรื่องข้นงการร้องเนี่ยมันต้องทุกจัดต่อมาจากนั้นเวลาเราจะถ่ายอุจาระปัสสาวะขณะที่ช่วยตัวไม่ได้ก็ต้องถ่ายอุจาระปัสสาวะมากําลังที่นอนอยู่นั่นในเมื่อเราเรกลือกเกลัวอยอยู่กับอุจาระปัสสาวะมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองนั่งนึกดูเด็กก็มีชีวิตจิตใจไว้คน หลังจากนั้นถ้าเราใหิวอาหารบิดามารดาพี่เลี้ยงไม่ทราบต้องร้องแสดงก,การให้ปรากฏตอนเป็นเด็กมีความปรารถนาไม่เป็นไปตามใจนึกทุกอย่างมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองนึกดูว่าเราโตแล้ว,ว,ลวนี่ต้องการอย่างนั้นก็ไม่ได้ต้องการอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องการหวานได้เปรี้ยวต้องการเปรี้ยวได้เค็มต้องการเค็มได้ขม แล้วเมื่อมันไม่สมใจเรานึกที่มันมีความสุขหรือความทุกข์ต่อมาเมื่อโตก็ต้องรับภาระทุกอย่างงานที่ทำไม่มีที่สิ้นสุดของบุนคคลผู้มีชีวิตเมื่อเวลาถึงไม่ร่างกายไม่สามารถจะทำอะไรได้สมองก็ยังมีความคิดว่าต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้คนที่ตายไปแล้วทุกคนไม่มีใครจบกิจที่ตนปรารถนา อาการอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์แน้วกายที่เราครองอยู่นี่มันสะอาดหรือว่ามันสกปรกถ้าเราจะปรารบความรักปรารถนาในคู่ครองแล้วก็นั่งมอง,งดูเส้นดีเราต้องการคนสวยเราต้องการคนที่มีรูปร่างหน้าตาพิธีนินารักผิวพรรณพิทีพิถัน,นปรารถนาสําหรับเราแต่เราเขาเขากับเราใครสะอาด ขายเขากับเราใครดีร่างกายของแต่และคนนี้สะอาดน่ารักหรือยังไงเมื่อพิจารณาไปภายในก็เห็นว่ามีสภาพเต็มไปด้ความสกปรกโสมมและการอย่างนี้ความรักที่เรามีความปรารถนาอยู่นั่นมันมีความหวานขณะเมื่อความรักยังปรากฏเมื่อมีความสัมผัสกับอารมณ์ใจที่คิดคดกล่าวคือที่ขัดข้องสิ่งแะไกัน อารมณ์คุนมัวมันก็เกิดอาการที่อารมณ์คุนมัวมัวมันเกิดขึ้นนั้นมันแบ่งากายของความสุขหรือความทุกข์เห็นทุกเรือยังว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมันเป็นร่างกายที่เต็มด้วยความทุกข์มันเป็นร่างกายที่ประกอบไปด้วยความสุขกับโกสม,มม์อย่างที่พูดไปแล้วในกายกตานุสติกรรมฐาน เพราะเรานำปีทุขงังในที่สุดร่างกายนี้ก็ตายตายแล้วเราแบกเอาคนรักไว้ได้ไหมคนที่เรารักหญิงสามีหรือปัญญาบททินดาใครก็ตามที่เรารักเขาตายพร้อมกันกับเราไหมเวลาที่เราจะตายเวลาที่เรามีป่วยเป็นทุกขเวทนานี่เขาป่วยกับเราหรือเปล่า เป็นเอา่าเราเท่านั้นเป็นผู้รับผลในตนเองแล้วก็พิจารณาต่อไปว่าเจ้าร่างกายนี่มันไม่ท่งตัวนล้มันก็แก่เรื่อยไปแล้วนที่สุดมันก็ตายในเมื่อร่างกายมันจะตายตายแล้วไปไหนถ้าจิตละใจของเราเร็วเราก็ไปอบายภูมินีเราเสกัดกัน้นเราก็มาบายภูมิด้วยการทรงศินให้บริสุทธ เราสกัดกั้นความยากลำบากในทรัพย์สินคลานด้วยการให้ทานเป็นกำลังป้องกันความจนเข้ไว้ถ้าไปพระนิพพานยังไม่ได้เราจะเกิดเมื่อไรเราก็มีความสุขเพราะทรัพย์สินคลานมากเรารักษากำลังใจให้ทรงตัวตามที่องค์สมเด็จพระผุทมีพระพ่ายเจ้าทรงสอน จะเป็นการภาวนาแลืวว่าพิจารณาอะไรก็ตามจะเพ่งกับสิงก็ตามให้จิตมันทรงอารมณ์ตามที่เราต้องการนี่เป็นกำลังใหญ่เพื่อจะก้าวเขไปสูป่พรนิพพานพิจารณาก่อนได้ภาวนาก,นวก่ได้ใครควรก็ได้ทรงจิตอารมณ์ทรงตัวก็ได้เมื่อจิตใจทรงอารมณ์เป็นชานจิตมีสภาพหยุด เหมือนกับคนวิ่งเหนื่อยเนื่อยความฉลาดไม่เกิดมันเหนื่อยมากคิดอะไรไม่ออกถ้าเราหยุดยืนพักให้หายเหนื่อยจิตใจมันก็แจ่มใสมองอะไรก็เห็นชัดถนัดอย่าคิดอะไรก็ได้สมความปรารถนาปัญญามันก็เกิดข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทานหลายทางกำลังใจให้ส่งตัวมีจิตสงบสงัดปราศจากอารมณ์อย่างอื่นเข้ามารบกวน เราตั้งอารมณ์ไว้ในกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งให้ตั้งอยู่โดเฉพาะอารมณ์นั้นอย่างนี้จัดว่าฌานเรื่องสมาธิเมื่อทรงสมาธิดีแล้วหรือว่าก่อนจะทรงอารมณ์อย่างนั้นเราก็พิจารณาขันห้าตามี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าขันห้ามีสภาพไม่เที่ยง <c oughs> มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตน แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปยในท่ำกลางมีการสลายตัวปณิสุดขันห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราซสิจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเคยทนุธนหนมนันด้วยาการทั้งปวงเอาเออกเอาใจมันทุกอย่างสิ่งไรที่มันต้องการเราหาให้แต่ได้ว่าท่านท้งหลายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นไปตามความเราปรารถนาไหมร่างกายมันจะทรงตัวไหมเราไม่อยากแก่มันแก่ไหมเราไม่อยากป่วยมันป่วยไหมเราไม่อยากตายมันตายไหมมันไม่เชื่อเราเลี้ยงเท่าไรมันก็ไม่เคยตามใจเราแต่เมื่อสภาวะเป็นเช่นนี้ล้วกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรายังจะหลงร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร พบไหนเป็นแดนที่เราควรจะเกิดอาบายภูมิเราไม่ต้องพูดกันเพราะว่าอาบายภูมินั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครต้องการคือเกินการเกิดเป็นสัตว์นรกเปิดอสุรกายสถิจฉันเป็นแดนที่เต็มไปด้วยความกันดานเป็นแดนที่มีความปรารถนาไม่สมหวังเราไม่ต้องการเราก็สก,กัดกัน้นมันเสร็จแล้วเดิมหน่ายของศีล อานังสกโสธาหนังการจะไปสู่สวรรค์ได,แด,กกด้แล้วก็ใช้ธานเป็นกําลังเนื้อสิงก็เป็นกําลังอีกกําลังหนึ่งให้เราเกิดบนสวรรค์สําหรับพรมโลกนั้นเราก็ใช้กําลังชานเป็นเครื่องยึดเหนียวเป็นยางเหนียวที่ะใหยเราเกาะติดอยู่ในพรมโลกเราทําได้แต่ว่ามนุษย์สโลกเทวโลกพรมโลกบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายเป็นแดนที่พ้นทุกแล้วหรือยัง พวกเราทั้งหมดเคยเกิดเป็นมนุษย์กันมานับชาติไม่ทวนเคยเป็นเทวดาเป็นพรหม,มานับชาติไม่ทวนเคยเกิดในอบายภูมิมาแล้ว <c oughs> <c oughs> เคยลงนรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นเศรษฐชาสติ์สถิติฉานเป็นมาแล้วทั้งหมดแต่ว่าความสิ้นสุดในการเวียนว่ายตายเกิดไม่มี ถ้าเราะดิ้นรนไม่รักษาความดีคือปล่อยให้ความชั่วครอบงำจิตเราก็เห็นจะไม่มีทางที่จะพ้นเคที่เป็นอม,มิตรคือเป็นศัตรูได้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ได้แก่มนุษย์โลกเทวโลกและพระมโลกและใบยภูมิทั้งสี่ประการเอเจนั้นโอสมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงแนะนำแม่บรรดาแทนพุทธบริสันั้นลายทรงกำลังใจไว้เพื่อพระนิพพานว่าการเกิดในคราวนี้ถือว่าเป็นการเกิดในวาระสุดท้ายที่สุดในชีวิตของเราว่าการเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวดาก็ดีดดพรหมคนดีไม่เป็นแดนพ้นความทุกข์ไม่สามารถจะทรงความสุขได้อย่างจริงจัง ในเมื่อความสุขมันส่งไม่ได้จงจริงจังเราก็ไม่ต้องการมันแดนที่มีความสุขคุยความสมํมรานอย่างยิ่งที่องค์สมเด็จพระพุทธมีประภาเจ้าสมัสกับมันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงนั่นก็คือแดนของพระนิพพานพระนิพพานมีแดนไหมหรือว่าพระนิพพานศูนย์ศูนย์หรือไม่ศูนย์มีแดนหรือไม่มีแดน ถ้าเราเป็นสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็ไม่ต้องคิดคิดว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรสอนเราในชาตินี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีว่าวินิเป็นเชื้อของความทุกข์มันก็ทุกข์จริงๆอันนี้เป็นปัใจจใัยเกยิดความสุขมันก็สุขจริงๆอันนี้ของสกปรกโสม,มันไม่สะอาดมันก็สกปรกจริงๆ นี่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเราพิจารณาเห็นแล้วว่าเป็นความจริงทุกอย่างฉะนั้นแดนที่มีความสุขจริงอย่างยิ่งไม่มีทุกเจือผลก็คือแดนพระนิพพานแดนพระนิพพานก็เป็นแดนจริงๆมีความสุขจริงๆแล้วก็ต้องมีจริงเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเมีารมจับพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตมันก็ไม่ถอย เมื่อจิตมันไม่ถอยทำยังไงก็เราก็มีอย่างเดียวก,การก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานแต่ว่าขอเตือนสักนิดถ้าจะทำจิตก็เราให้ทรงอารมณ์เป็นพระนิพพานจริงๆเขาบรนดาท่านพิสุสัมเณีนพุทธบริษัทชายหญิงจะพยายามทรงอารมณ์บรารมีสิบราการไม่ครบถ้วนอันนี้ทิ้งไม่ได้ แกบารมีสิบระการว่าสิ่งไหนบ้างที่ยังไม่มีสําหรับเราเรายังบกพร่องอยู่อย่าให้บกพร่องและใช้กําลังสมาธิควบคุมให้ทรงตัวให้มีกําลังเจรณะสิบห้าที่เป็นกําแพงกั้นที่จะไม่ให้เราตกเข้าอยู่ในสภาวะของความชัว่วแห่งจิต อีกอย่างหนึ่งกําลังที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรว่าจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เข้าถึงความสุขนั่นก็คืออิธิบาทสี่รวมความว่าถ้าเราต้องการพันิพพานและคุณธรรมดังสามรายการนี้ยายคลาดจากจิตเขาบัรดาแต่พุทธบริษัทพระเบญสาวกององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงกําลังสามรายการให้สรงตัวแล้วก็คร่ควญหาความจริง ว่าร่างกายมันเป็นโทษมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาหาความดีไม่ได้เกิดเป็นคนเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมก็ไม่พ้นทุกข์เมื่อสิ้นวาสนาบารมีเมื่อไรก็ต้องกลับมาเป็นคนใหม่ดีไม่ดีกันเลยลงนรกไม่เป็นเรื่องทนี้สำหรับเรื่องของพระนิพพานนี้บางตัดบางที่เขาบอกศูนย์ส่วนใหญ่แต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าไม่ศูนย์ ในเมื่อสูญแล้วไม่สูญแล้วก็ต้องพิสูจน์คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสรัมมาสมัมพุทธเจ้าด้วยการฝึกมโนวิธิหรือทิฏฐิจุฬญาวิชาการทันหลายทั้งหมดเหล่านี้ของเรามีครบถ้วนบริบูรณ์ต้องการอะไรก็ได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับกำลังใจของมันดาท่านพุทธบริษัทถ้ากำลังใจของท่านไม่สู ปฏิเวทาที่องค์สมเด็จพระบรมครูให้ก็ไม่เกิดประโยชน์สําหรับท่านแต่กําลังใจขบันดาแทนพุทธบริษัททุกท่านสู้เมื่อไรเป็นอันว่าคําสอนองค์สมเด็จไปจอมไตรใจชี้ชัดให้บรรดาแานพุทธบริษัททราบว่าพระนิพานนัน้นศูนย์หรือไม่ศูนย์ <c oughs> คำว่านิพานนางประมังศูญอย่างอะไรศูนย์กันแน่นิพานศูนย์หรือว่าอะไรศูนย์ ในพระบาลีข้อน,นี้ท่านกล่าวว่านิพพานเป็นธรรมะอย่างว่างอย่างยิ่งว่างอะไรก็ว่างจากกิเลสตัณหาุปาทานและกุศลกรรมถ้าไม่ได้บอกว่าว่างจากสภาวะของพระนิพพานเป็นอันว่าพระนิพพานทรงไว้ในกำลังใจและควบคุมใจไว้ในทานจาคานุสติกรรมฐาน ในศีลานุสติกรมฐานในกายจกตานุสติกรมฐานในอสุภกกรมฐานในมรณานุสติกรมฐานควกรมลวงกำลังใจเข้าไว้แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาริยสัตตามนีองสมเด็จพระสงฆ์สวัสดิ์ิโสภาทงสอนแล้วก็ใช้มโนยิธิที่สามารถปฏิบัติกันได้แล้วเข้าไปตรวจพนิพาน บรรดาแานพุทธบริษัททุกท่านจะหายสงสัยทันทีว่าพระนิพพานขององค์สมเด็จพระจินทร์สีในอยู่ที่ไหนอาราบรรดาแานพุทธบริษัททุกท่านสําหรับคําแนะนําในวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อไปขอสาว่าขององค์สมเด็จพระบาทที่แก้วทรงกําลังกายตามอธัธยาศัยจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้แต่ให้ขอให้กำลังใจของท่านตั้ง จิตไว้ตรงเฉพาะะนิพนานแล้วก็ปฏิบัติแพระกรรมฐานทุกอย่างให้ทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิง่งศีละแลสมาธิทั้งสมารการใหญยคลาดจากใจแล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณเป็นอาวุธประหัสประหารฆ่าสุกกิเลสให้ขาดเป็นสมุทเฉตประหารสำหรับเวลากา,ารแท้อธิบายกันก็หมดแล้วขอบรรดาท่ทนพุทธบริษัท ขบวนสาวกข้อองสมเด็จพระบรีทีแก้วทรงกำลังใจไว้ตามที่แนะนำมาจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี